ในช่วงต้นปีใหม่นี้ โลกไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสงบหรือสัญญาณแห่งสันติภาพ หากแต่ปรากฏคลื่นกระเพื่อมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจน รุนแรง และส่งเสียงเตือนอย่างชัดถ้อยชัดคำว่ายุคแห่งการประนีประนอมอาจกำลังสิ้นสุดลง เพียงไม่กี่วันหลังเปลี่ยนศักราชผู้นำสหรัฐอเมริกาอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับเลือกเปิดปีด้วยคำสั่งที่หลายฝ่ายมองว่าแข็งกร้าวเกินคาด นั่นคือการส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าพื้นที่ประเทศเวเนซุเอลา เพื่อควบคุมตัวผู้นำสูงสุดของประเทศนั้นโดยตรง ท่าทีเช่นนี้ไม่เพียงสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองในภูมิภาคลาตินอเมริกา แต่ยังสะท้อนแนวโน้มใหม่ของการใช้กำลังแทนนโยบาย ยังไม่ทันให้สังคมโลกได้ตั้งหลัก ทรัมป์ก็หันไปส่งสัญญาณแรงอีกครั้งต่อเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก โดยเขาระบุชัดเจนว่าหากไม่สามารถได้ครอบครองด้วยการซื้อ ก็อาจใช้วิธีอื่น ซึ่งหมายถึงทางทหาร ท่าทีตรงไปตรงมานี้ ไม่ได้เหลือพื้นที่ให้การทูตแบบเดิมได้ขยับตัวอีกต่อไป สถานการณ์ดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าระเบียบโลกหลังยุคสงบกำลังเปลี่ยนแปลง มหาอำนาจไม่ได้แข่งขันกันด้วยคำพูดหรือเวทีเจรจาอีกแล้ว หากแต่ใช้ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในการกำหนดทิศทางของผู้อื่นสำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทย เหตุการณ์เหล่านี้แม้จะดูไกลตัว แต่อิทธิพลของคลื่นความขัดแย้งระดับมหภาคย่อมสะเทือนถึงภูมิภาคนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อมหาอำนาจเริ่มขยับตัว พายุย่อมไม่หยุดอยู่ที่ฝั่งแอตแลนติก สัญญาณเตือนเริ่มก่อตัวแล้ว และสำหรับประเทศที่อยู่ในทางแยกระหว่างอำนาจเก่าและใหม่ การวางแผนและเฝ้าระวังอย่างมีสติ อาจเป็นเพียงหนทางเดียวที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในเกมใหญ่ของศตวรรษนี้ การเผชิญหน้าระหว่างจีนกับญี่ปุ่นในช่วงต้นปี ไม่ได้เริ่มจากเสียงปืนหรือการเคลื่อนกำลังทางทหาร หากแต่เปิดฉากด้วยอาวุธที่เงียบกว่า แต่บีบคั้นไม่แพ้กัน นั่นคืออาวุธทางเศรษฐกิจ ซึ่งถูกใช้อย่างแม่นยำและเด็ดขาด กระทรวงพาณิชย์จีนประกาศมาตรการควบคุมการส่งออกสินค้าลักษณะใช้ได้ทั้งทางพลเรือนและทางทหาร ด้วยเอกสารความยาวกว่า100หน้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ทันที ไม่มีช่วงผ่อนผัน ไม่มีเวลาปรับตัว และไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า การตัดสินใจเช่นนี้เนี่ยสะท้อนชัดว่าไม่ใช่ปฏิกิริยาฉับพลัน แต่คือแผนที่เตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ หัวใจของมาตรการนี้ไม่ได้อยู่เพียงการห้ามส่งออกตรงไปยังญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปิดทุกเส้นทางอ้อม จีนประกาศชัดว่าสินค้าใดก็ตามที่อยู่ในรายการควบคุม หากถูกส่งผ่านประเทศที่ 3 เพื่อไปยังญี่ปุ่น บริษัทที่เกี่ยวข้องจะถูกขึ้นบัญชีดำและถูกตัดขาดจากตลาดจีนในอนาคต ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย จึงถูกกล่าวถึงในฐานะเส้นทางที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เหตุผลที่จีนหยิบยกขึ้นมาใช้เป็นข้ออ้าง คือคำกล่าวของผู้นำญี่ปุ่นเกี่ยวกับไต้หวันคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค ถูกขยายผลจนกลายเป็นเหตุผลในการออกมาตรการเศรษฐกิจขนาดใหญ่ สิ่งนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าตัวมาตรการอาจถูกเตรียมไว้ก่อนแล้ว และเพียงรอจังหวะเหมาะสมในการนำออกมาใช้ ลักษณะการออกคำสั่งแบบทันทีทันใด ส่งผลให้ภาคธุรกิจญี่ปุ่นจำนวนมากไม่สามารถตั้งหลักได้ สินค้าคงคลังไม่เพียงพอ สายการผลิตเริ่มสะดุด และความไม่แน่นอนแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว นี่คือการโจมตีที่ไม่ต้องใช้กำลังทหาร แต่สร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างรุนแรงสำหรับประเทศไทย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะรูปแบบการใช้มาตรการเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าประเทศที่พึ่งพาห่วงโซ่อุปทานจากมหาอำนาจ ย่อมมีความเปราะบางโดยไม่รู้ตัว หากวันหนึ่งคำพูดหรือท่าทีทางการเมืองถูกยกขึ้นมาเป็นข้ออ้าง ไทยอาจตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกันโดยไม่ทันตั้งตัว มาตรการของจีนในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการเล่นงานญี่ปุ่น แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงประเทศอื่นในภูมิภาคว่าเกมเศรษฐกิจยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่ขนาดตลาดเพียงอย่างเดียว หากแต่วัดกันที่ความสามารถในการทนแรงบีบคั้น และการเตรียมพร้อมรับมือกับหมากที่ถูกวางไว้ล่วงหน้าแล้ว ในโลกที่อำนาจทางเศรษฐกิจกลายเป็นอาวุธการตั้งรับโดยไม่รู้ตัว อาจอันตรายยิ่งกว่าการเผชิญหน้าบนสนามรบ และนี่คือบทเรียนแรกที่จีนส่งถึงทั้งญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆในเอเชียอย่างเงียบงัน แต่ชัดเจนยิ่งนักคำพูดเพียงไม่กี่วรรคของผู้นำญี่ปุ่นที่กล่าวถึงไต้หวันในเชิงแสดงหลับจุดยืน กลายเป็นจุดตั้งต้นของมาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจที่จีนงัดออกมาอย่างเต็มรูปแบบภายใต้บริบททางการเมืองที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออก การเลือกใช้คำว่าหากไต้หวันเกิดเหตุ ญี่ปุ่นก็ยากจะอยู่เฉย ดูเหมือนจะเป็นเพียงการพูดในสิ่งที่หลายประเทศรู้อยู่แล้ว แต่กลับถูกตีความโดยปักกิ่งว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายใน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาแถลงทันทีว่าคำพูดดังกล่าวเป็นการละเมิดอธิปไตย และแสดงเจตนาคุกคามด้วยกำลัง พร้อมยืนยันว่ามาตรการห้ามส่งออกสินค้า ลักษณะใช้ได้ทั้งพลเรือนและการทหาร เป็นการตอบสนองที่ชอบธรรมทั้งตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิอธิปไตย แต่คำถามที่หลายฝ่ายตั้งขึ้นคือ หากเป็นเพียงประโยคเดียวที่จุดไฟใหญ่เช่นนี้ได้จริง จีนต้องมีระบบตอบโต้ที่ฉับไวเป็นพิเศษ หรือว่าแท้จริงแล้วมาตรการเหล่านี้ถูกเตรียมไว้ก่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว เพียงรอจังหวะในการหยิบขึ้นมาใช้ เมื่อตรวจสอบย้อนหลังจะพบว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา จีนได้ทยอยปรับปรุงรายชื่อสินค้าควบคุมการส่งออกหลายรอบ เพิ่มเติมเนื้อหาในเอกสารที่มีความยาวมากขึ้น และครอบคลุมสินค้าที่มีลักษณะเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่แร่หายาก โลหะเฉพาะทาง ไปจนถึงเครื่องมือสำหรับสื่อสารผ่านโครงข่ายปิด เมื่อพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่าปักกิ่งไม่ได้เพียงแต่ตอบโต้ในเชิงการเมืองเท่านั้น แต่ยังใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือกดดันที่คำนวณมาแล้วอย่างรอบคอบ จุดเริ่มต้นคือคำพูด แต่เป้าหมายคือการปรับสมดุลของภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่น่าสนใจคือท่ามกลางแรงกดดันและเสียงวิจารณ์จากทั้งในและต่างประเทศ ญี่ปุ่นกลับเลือกที่จะไม่เปลี่ยนจุดยืน ไม่ถอนคำพูดและไม่ขอโทษ ความเงียบของโตเกียวในครั้งนี้จึงไม่ใช่ความกลัวหรือความประนีประนอม หากแต่เป็นการวางหมากตอบกลับที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง ในขณะที่จีนเลือกเดินเกมด้วยการแสดงออกที่ชัดเจน เด็ดขาดและเลาอารมณ์ ญี่ปุ่นกลับเลือกใช้ความมั่นคงทางจิตใจเป็นเครื่องมือสำคัญ โตเกียวไม่เดินเกมตามจังหวะของปักกิ่ง แต่กลับนิ่งสงบและไม่เปิดช่องให้เกิดข้อผิดพลาดทางการทูต การที่คำพูดหนึ่งคำถูกขยายเป็นเหตุแห่งการปะทะเชิงยุทธศาสตร์ ย่อมทำให้ประเทศอื่นในภูมิภาค โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องกลับมาทบทวนถึงน้ำหนักของคำพูดและท่าทีทางการเมืองของผู้นำแต่ละคน เมื่อการแสดงความเห็นในเวทีสาธารณะ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตัดสัมพันธ์ทางการค้า หรือการตอบโต้แบบไม่คาดคิด สิ่งนี้จึงไม่ใช่ปัญหาระหว่างญี่ปุ่นกับจีนเท่านั้น แต่คือแบบฝึกหัดให้กับทุกประเทศที่กำลังเผชิญกับสมดุลใหม่ของโลก และในโลกที่แม้แต่อาหารพื้นบ้านอย่างข้าวหน้าปลาไหล ยังอาจถูกนับรวมเป็นสินค้ายุทธศาสตร์ หากมีการนำไปปรุงในโรงอาหารของหน่วยป้องกันตนเองญี่ปุ่นแล้วล่ะ ก็การจะพูดอะไรในวันนี้ อาจต้องคิดเผื่อไปถึงผลกระทบอีกหลายขั้นในวันพรุ่งนี้ การเมืองระหว่างประเทศยุคใหม่ จึงไม่ได้เล่นกันแค่ในห้องประชุม แต่เล่นกันที่คำคำที่อาจดูธรรมดา แต่เมื่อถูกตีความโดยฝ่ายตรงข้ามแล้ว อาจเปลี่ยนเป็นอาวุธได้ในพริบตาเดียว การห้ามส่งออกสินค้าของจีนในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงมาตรการตอบโต้ทางอารมณ์ หากแต่ถูกวางแผนอย่างรัดกุม และพุ่งเป้าโจมตีจุดอ่อนสำคัญทางยุทธศาสตร์ของญี่ปุ่นในหลากหลายด้านอย่างแม่นยำ ความเสียหายไม่ได้กระจุกอยู่เพียงภาคอุตสาหกรรมเฉพาะทาง แต่แผ่กว้างจนแตะเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในภาพรวม หากเปรียบประเทศหนึ่งเป็นร่างกาย การห้ามส่งออกของจีนครั้งนี้ก็คือการเลือกแทงไปยังเส้นเลือดใหญ่แต่ละจุด โดยอาวุธทางการค้าที่ใช้ในครั้งนี้ มีลักษณะคล้ายกับระบบยิงหลายลำกล้อง ที่แต่ละกระสุนไม่เพียงแต่สร้างแรงระเบิด หากยังปล่อยผลกระทบระยะยาวในระดับโครงสร้าง สินค้าชุดแรกที่ถูกควบคุม คือแร่หายากกลุ่มหนัก ซึ่งจำเป็นต่อการผลิตแม่เหล็กถาวร แม่เหล็กเหล่านี้ถือเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมพลังงานและยานยนต์สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ในรถไฟความเร็วสูง รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือหุ่นยนต์อุตสาหกรรม แม้กระทั่งระบบอาวุธนำวิถีบางชนิด ก็ต้องพึ่งพาวัสดุดังกล่าวในการทำงาน ประเทศญี่ปุ่นในอดีตเคยพึ่งพาการนำเข้าแร่หายากจากจีน เป็นสัดส่วนเกือบเต็มร้อยแม้ในช่วงหลายปีหลัง โตเกียวจะพยายามกระจายแหล่งนำเข้าไปยังประเทศอย่างออสเตรเลีย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย แต่การสกัดและถลุงแร่หายาก โดยเฉพาะกลุ่มที่มีน้ำหนักสูง ยังคงเป็นความสามารถเฉพาะของจีน ที่ยังไม่มีประเทศใดสามารถทดแทนได้เต็มรูปแบบ สินค้าชุดที่ 2 คือแกเลียม โลหะชนิดพิเศษที่มีจุดหลอมเหลวต่ำและมีความเสถียรสูงในระบบอิเล็กทรอนิกส์ แกเลียมกลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบเรดาร์แบบตรวจจับทิศทางอัตโนมัติ ซึ่งใช้อย่างแพร่หลายในโครงข่ายป้องกันภัยทางอากาศและทางเรือ นอกจากนี้ยังเป็นวัสดุที่จำเป็นในเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายยุคใหม่อย่างเครือข่ายสัญญาณ 5.0 ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจคือ จีนควบคุมสัดส่วนการผลิตแกเลียมทั่วโลกไว้เกือบหมด ผ่านการควบรวมสายการผลิตตั้งแต่ระดับต้นน้ำถึงปลายน้ำ บริษัทในยุโรปและอเมริกาต่างทยอยปิดกิจการ เพราะไม่สามารถแข่งขันด้านต้นทุน จนกระทั่งปัจจุบัน การผลิตแกเลียมเชิงพาณิชย์ในระดับอุตสาหกรรม เหลือเพียงไม่กี่แห่งในโลกและจีนคือศูนย์กลางนั้น สินค้าชุดที่ 3 คือกราไฟต์วัสดุที่อาจดูธรรมดา แต่กลับเป็นองค์ประกอบสำคัญในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ในรถยนต์พลังงานไฟฟ้า กราไฟต์ชนิดละเอียดแบบพิเศษที่ผ่านกระบวนการเผาด้วยอุณหภูมิสูง ถูกใช้เป็นขั้วลบในเซลล์แบตเตอรี่ เพราะมีคุณสมบัติในการกักเก็บพลังงานและคายประจุอย่างมีประสิทธิภาพ จีนไม่เพียงเป็นผู้ผลิตกราไฟต์รายใหญ่ที่สุดของโลก แต่ยังควบคุมกระบวนการแปรรูปและการขนส่งวัตถุดิบในระดับที่ประเทศอื่นยังตามไม่ทัน ขณะที่ญี่ปุ่นซึ่งลงทุนอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้า จึงต้องพึ่งพากราไฟต์จากจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สินค้าชุดที่ 4 คือไฮโดรฟลูออไรด์วัสดุพื้นฐานในการผลิตแผ่นเวเฟอร์สำหรับชิปอิเล็กทรอนิกส์ วัสดุนี้มีคุณสมบัติเป็นกรดกัดกร่อนที่รุนแรง ใช้ในการล้างผิวหน้าของชิ้นส่วนซิลิคอน ก่อนเข้าสู่กระบวนการฝังไอออนหรือเคลือบสารนำไฟฟ้า แม้ญี่ปุ่นจะมีเทคโนโลยีการผลิตไฮโดรฟลูออไรด์ที่มีความบริสุทธิ์สูง แต่วัตถุดิบตั้งต้นในการสังเคราะห์ เช่นฟลูออไรด์ยังต้องนำเข้าจากจีนเกินกว่า 3 ใน 4 ของปริมาณทั้งหมด ความพิเศษของสารนี้คือ ไม่สามารถเก็บรักษาในคลังสินค้าได้ยาวนาน เพราะมีอันตรายสูง และต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวด จึงไม่สามารถสะสมไว้ล่วงหน้าเพื่อใช้ระยะยาวได้ ความเปราะบางของห่วงโซ่อุปทาน จึงกลายเป็นช่องโหว่หลักที่จีนสามารถหยิบขึ้นมาใช้กดดันได้ทันที สินค้าชุดที่ 5 คือทังสเตน หรือในอีกชื่อที่รู้จักกันในแวดวงอุตสาหกรรมว่าวูลฟรัม โลหะหนักชนิดพิเศษที่มีความแข็งมากเป็นพิเศษ ถูกใช้ในหลายภาคส่วน ทั้งในเครื่องมือกล เครื่องจักรความเร็วสูง และอาวุธเจาะเกราะบางประเภท ในภาคพลเรือน ทังสเตนคือหัวใจของเครื่องกล CNC ที่ใช้ในการผลิตแม่พิมพ์และชิ้นส่วนโลหะละเอียด ขณะที่ในภาคทหาร โลหะชนิดนี้ถูกหล่อขึ้นเป็นหัวกระสุนพลังทะลวง และใช้ในระบบอาวุธป้องกันภัยระยะประชิด จีนครองส่วนแบ่งการผลิตทังสเตนระดับโลกในสัดส่วนที่มากกว่า80%และมีศักยภาพในการควบคุมราคาและทิศทางการตลาดทำให้ประเทศอย่างญี่ปุ่นไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพึ่งพาได้ แม้ญี่ปุ่นจะมีความพยายามในการกระจายแหล่งวัตถุดิบและร่วมลงทุนในโครงการเหมืองต่างประเทศหลายแห่ง แต่ข้อจำกัดด้านต้นทุน ระยะทางและเทคโนโลยีทำให้แผนเหล่านั้นยังไม่สามารถทดแทนการนำเข้าจากจีนได้อย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่ชัดเจนคือ การเลือกห้ามส่งออกของจีนในครั้งนี้ ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่สินค้าทั่วไป แต่เจาะจงไปยังจุดที่ญี่ปุ่น มีความเปราะบาง และยังไม่มีทางเลือกอื่นที่มั่นคงพอในระยะสั้น บทเรียนสำหรับไทยจึงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า ในโลกที่เศรษฐกิจและความมั่นคงเกี่ยวพันกันมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศที่ไม่มีทางเลือกด้านวัตถุดิบ หรือขาดยุทธศาสตร์สำรอง ย่อมตกอยู่ในภาวะเสี่ยงคำถามที่ควรเริ่มถามตัวเอง ไม่ใช่เพียงว่าหากเราเจอสถานการณ์เช่นเดียวกับญี่ปุ่นจะเกิดอะไรขึ้น แต่ควรถามให้ลึกลงไปว่า เราพร้อมรับมือกับหมากกระดานแบบนี้แล้วหรือยัง เพราะในสนามการค้ายุคใหม่ การโจมตีด้วยคำสั่งห้ามส่งออก อาจมีพลังทำลายล้างไม่แพ้ขีปนาวุธ และเมื่อการห้ามเพียงหนึ่งรายการ อาจทำให้ทั้งภาคเศรษฐกิจต้องสะดุด การมีแผนสำรองไว้ล่วงหน้า จึงอาจกลายเป็นอาวุธสำคัญที่เงียบ แต่ทรงพลังอย่างแท้จริง แม้คำสั่งห้ามส่งออกจะสร้างแรงกดดันมหาศาล แต่จีนยังไม่หยุดแค่นั้น เพียงไม่กี่วันหลังจากประกาศมาตรการจำกัดสินค้าลักษณะ 2 ใช้ จีนได้เปิดฉากอีกหนึ่งแนวรบ ด้วยการเริ่มกระบวนการสอบสวนการทุ่มตลาดต่อสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่น เป้าหมายของการสอบสวนครั้งนี้คือสารประกอบก๊าซที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งญี่ปุ่นเคยครองตลาดเกือบทั้งหมดในจีน ขณะเดียวกันจีนกลับเปิดทางให้บริษัทจากเกาหลีใต้ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ใกล้เคียงเข้ามาแทนที่ในช่วงจังหวะเดียวกันอย่างพอดิบพอดี ยุทธศาสตร์ของปักกิ่งในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการปิดประตูทางออก แต่ยังจัดวางการปิดล้อมในทุกทิศทาง สินค้าญี่ปุ่นถูกกีดกันทั้งขาออกและขาเข้า ขณะที่กฎหมายจีนก็ถูกตีความอย่างกว้างขวาง จนกลายเป็นเครื่องมือบีบบังคับคู่ค้าแม้จะอยู่ในต่างประเทศ ญี่ปุ่นจึงไม่สามารถปรับตัวได้ทัน ในเมื่อเส้นทางที่เคยใช้ถูกตัดทิ้งอย่างฉับพลัน และคู่แข่งใหม่ก็ถูกผลักดันให้เข้ามาแทนทันที นี่คือการโจมตีแบบเต็มวงจรที่ไม่ได้อาศัยอาวุธแต่ใช้กฎระเบียบ ข้ออ้างและจังหวะทางการเมืองเป็นเครื่องมือหลักในการจัดรูปเกม และ เป็นการย้ำชัดอีกครั้งว่าในโลกปัจจุบันมาตรการทางเศรษฐกิจสามารถกลายเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายไม่แพ้สนามรบจริง ในขณะที่จีนเลือกใช้นโยบายเชิงรุกทั้งห้ามส่งออกสอบสวนการทุ่มตลาดและควบคุมเส้นทางค้าข้ามพรมแดนอย่างรัดกุม ญี่ปุ่นกลับไม่ตอบโต้ด้วยมาตรการทางการค้าแบบทันควัน ความเงียบของญี่ปุ่นในช่วงเวลาที่หลายฝ่ายคาดว่าจะมีการโต้กลับทันที ไม่ได้เกิดจากความลังเลหรือความอ่อนแอทางยุทธศาสตร์ แต่เกิดจากการคำนวณอย่างรอบคอบ และการวางหมากที่เน้นเสถียรภาพมากกว่าการปะทะ ญี่ปุ่นทราบดีว่าหากตอบโต้จีนด้วยมาตรการทางภาษี หรือออกข้อจำกัดสินค้านำเข้าทันที อาจทำให้ตนเองสูญเสียสถานะในกระบวนการไต่สวนระดับนานาชาติ เช่น องค์การการค้าโลกซึ่งให้สิทธิกับผู้ถูกกระทำที่มีความอดทนและไม่ตอบโต้เกินขอบเขต นั่นจึงเป็นเหตุผลที่รัฐบาลญี่ปุ่นเลือกใช้น้ำเสียงที่ชัดเจนแต่ไม่แข็งกร้าวในการแถลงต่อสาธารณะ โดยระบุว่าจีนกำลังใช้มาตรการที่ขัดต่อจริยธรรมทางการค้า และทำลายระบบเศรษฐกิจเสรีอย่างไม่เป็นธรรม ขณะเดียวกันโตเกียวยังดำเนินการตอบสนองผ่านช่องทางการทูตอย่างเป็นระบบ ทั้งกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงเศรษฐกิจ การค้าและอุตสาหกรรม ไปจนถึงสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นในกรุงปักกิ่ง ต่างประสานเสียงเดียวกันในการส่งสัญญาณถึงจีน รัฐบาลญี่ปุ่นได้จัดทำจดหมายทางการทูตที่มีเนื้อหาชัดเจนว่ามาตรการของจีนเป็นการเลือกปฏิบัติ มีลักษณะลำเอียง และไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน แม้จะไม่ใช้คำพูดรุนแรง แต่การสื่อสารของญี่ปุ่นกลับแฝงด้วยสาระ และมีความแน่วแน่ในหลักการ สิ่งสำคัญคือท่าทีของญี่ปุ่นไม่เกิดจากปฏิกิริยาเฉพาะหน้า แต่เกิดจากระบบการประเมินผลกระทบที่แม่นยำโตเกียว เลือกที่จะไม่ออกมาตรการตอบโต้ก่อนจะมีข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับรายการสินค้าที่ถูกห้ามส่งออก และผลกระทบจริงในระดับภาคอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่รัฐบาลญี่ปุ่นยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ข้อมูลหลายด้านยังไม่สมบูรณ์ การเร่งประเมินอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด และการตอบสนองที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นแนวทางที่โตเกียวเลือกใช้คือการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ผลกระทบโดยละเอียด และใช้เวลาในการสร้างแนวรับทางยุทธศาสตร์ ทั้งในระดับกฎหมายและระดับนโยบาย ในเชิงยุทธศาสตร์การทูตญี่ปุ่น เข้าใจดีว่าการปะทะโดยตรงกับจีนในเวทีระหว่างประเทศ อาจไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม แต่การตั้งมั่นอยู่บนหลักการสากลเนี่ยและแสดงให้เห็นถึงการเคารพในกฎกติกา กลับเป็นแนวทางที่สร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว ให้กับพันธมิตรและนักลงทุน แน่นอนว่าเสียงภายในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีความเห็นที่หลากหลาย บางกลุ่มเรียกร้องให้รัฐบาลโต้กลับในทันทีเพื่อไม่ให้เสียหน้า ขณะที่อีกหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคธุรกิจกลับสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพมากกว่าการเผชิญหน้า สิ่งที่น่าสนใจคือหลังเหตุการณ์ปะทะทางเศรษฐกิจครั้งนี้เรตติ้งความนิยมของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกลับเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ผู้คนจำนวนมากในญี่ปุ่นมองว่าความนิ่งสงบของผู้นำท่ามกลางพายุแรง คือภาพสะท้อนของผู้นำที่แท้จริง พฤติกรรมเช่นนี้เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ที่ให้คุณค่ากับความอดทน การควบคุมตนเองและความมั่นคงจากภายใน สิ่งเหล่านี้คือคุณลักษณะของนักรบในแบบฉบับญี่ปุ่นที่ไม่จำเป็นต้องชักดาบทุกครั้งที่ถูกรุกราน แต่เลือกยืนอย่างมั่นคง รอให้ศัตรูเปิดช่อง แล้วจึงตอบโต้ในจังหวะที่แม่นยำในโลกปัจจุบันที่การเมืองระหว่างประเทศเต็มไปด้วยกับดัก การตอบโต้ทุกสิ่งที่มากระทบ อาจทำให้ประเทศหนึ่งตกอยู่ในวงจรความขัดแย้งที่ไม่รู้จบ ญี่ปุ่นในขณะนี้จึงเลือกใช้ความนิ่งเป็นเกราะ ความอดทนเป็นโล่ และหลักการเป็นดาบ พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธการตอบโต้ แต่เลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเดินหมากสำหรับประเทศอื่นในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่าทีของญี่ปุ่นอาจเป็นแบบอย่างที่น่าศึกษา เมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากมหาอำนาจ การตอบสนองไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบเสียงดัง แต่สามารถมาในรูปแบบของความมั่นคง การวางแผน และการดำเนินการอย่างเงียบเชียบแต่มีน้ำหนัก โลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ อาจต้องการประเทศที่รู้จักชะลอ เพื่อประเมินจังหวะและเลือกตอบโต้ในเวลาที่ดีที่สุด และในสมรภูมิของเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ การรู้ว่าเมื่อใดควรพูดเมื่อใดควรนิ่ง อาจเป็นยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธใด ๆ เมื่อคลื่นลมแห่งความขัดแย้งซัดกระหน่ำไม่ใช่ทุกประเทศที่เลือกยืนในแบบเดียวกัน บางฝ่ายเชื่อว่าต้องตอบโต้ด้วยพลังใช้เสียงใช้อำนาจใช้ความกดดันเพื่อบีบบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามยอมถอยแต่มีกลุ่มหนึ่งที่เลือกยืนนิ่งไม่โต้ไม่เร่งไม่หลงไหลในเกมอารมณ์ยิ่งถูกท้าทายยิ่งนิ่งยิ่งเงียบยิ่งมั่นคงภาพที่โลกเห็นในครั้งนี้คือการปะทะกันของสองแนวคิดหนึ่งคือยุทธศาสตร์ของจีนที่พยายามใช้มาตรการแข็งกร้าวเป็นอาวุธเสียงดังเพื่อสร้างแรงกระแทกการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความตั้งใจจะกดดันคู่ต่อสู้อย่างรุนแรงอีกฝ่ายคือญี่ปุ่นซึ่งกลับเลือกใช้ความนิ่งความอดทนและวินัยเป็นหลักพวกเขาไม่ถอยแต่ก็ไม่เร่งเดินหน้าทุกก้าวของโตเกียวคำนวณมาแล้วอย่างถี่ถ้วน สิ่งที่น่าสนใจคือโลกภายนอกไม่ได้มองว่าความนิ่งของญี่ปุ่นเป็นความอ่อนแอแต่กลับชื่นชมว่าเป็นจุดแข็งที่หาได้ยากจิตวิญญาณแบบบูชิโดที่แฝงอยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นคือแก่นกลางของพฤติกรรมนี้นักรบในแบบญี่ปุ่นไม่ใช่ผู้ที่ชักดาบโดยไม่ไตร่ตรองแต่เป็นผู้ที่รู้ว่าเมื่อใดควรชักและเมื่อใดควรปล่อยให้ดาบยังคงอยู่ในฝักศัตรูที่แท้จริงของนักรบไม่ใช่ผู้ที่อยู่ตรงหน้าแต่คือตนเองหากใจไม่สั่นแม้จะอยู่ท่ามกลางแรงกดดันนับพันสถานการณ์ย่อมไม่มีวันพังและเมื่อประเมินจากกระดานใหญ่ญี่ปุ่นในวันนี้แม้ดูเงียบแต่ทุกการนิ่งของพวกเขากลับเต็มไปด้วยเสียงในใจที่พูดกับโลกว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องแสดงอำนาจให้ดังขณะที่จีนพยายามบีบคั้นเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามยอมจำนนญี่ปุ่นกลับพิสูจน์ว่าแรงกดดันไม่อาจทำลายผู้ที่มั่นคงจากภายในบทเรียนจากเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงการวิเคราะห์สงครามเศรษฐกิจแต่เป็นการเรียนรู้เรื่องมนุษย์เรื่องประเทศและเรื่องจิตใจสงครามที่แท้จริงไม่ใช่การประชันกำลังแต่คือการประลองความอดทน ในโลกที่ทุกฝ่ายพยายามวิ่งแข่งกันอย่างบ้าคลั่งประเทศที่หยุดคิดก่อนหนึ่งก้าวอาจเป็นฝ่ายที่อยู่รอดในท้ายที่สุดผู้ชนะไม่จำเป็นต้องตะโกนให้ดังกว่าแต่คือผู้ที่ยังยืนอยู่หลังพายุผ่านไปบทกลอนหนึ่งกล่าวไว้ว่าผู้มีใจมั่นคงย่อมไม่หวั่นคลื่นลมใหญ่ผู้กล้ายืนในเงียบงันย่อมเป็นผู้อยู่รอดในวันสุดท้ายและในวันที่หลายประเทศกำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนรอบด้านบางทีบทเรียนจากโตเกียวอาจมีคุณค่ากว่าการยิงขีปนาวุธหรือคำปราศรัยใดๆบนเวทีโลกสงครามครั้งนี้ยังไม่จบแต่คำถามสำคัญได้ถูกทิ้งไว้แล้วเราจะเลือกเดินแบบใดในวันที่แรงกดดันกำลังจะมาถึงฝั่งของเราเอง